จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้ว พวกคณะเดินทางที่อยู่ในพิธีเติบใหญ่ ป่าลับแลแดนสวรรค์ได้ฟังคำบอกเล่าของเด็กสาวชาวนภา ว่าสิ่งที่อันตรายมากกว่าสัตว์มายา หรือเด็กชาวนภา เป็นพืชพันธุ์ที่อยู่ในป่าแดนนี้ทว่าตอนแรกพวกคณะเดินทางไม่เข้าใจนัก กระทั่งมาพบเจอกับร่างของเด็กชาวนภาสองคน โดนเมล็ดพืชอันมีต้นอ่อนอยู่บนหัว ชอนชัยควบคุมร่างด้วยราก เผือกเป็นผู้สังหารเด็กสองคนนั้น เพื่อให้หลุดพ้นจากความทรมาน ส่วนต้นไม้สุดแสนอันตรายต้นตอของเรื่อง ถูกพวกพรานแดงเผาสิ้น พวกเขาออกเดินทางมุ่งหน้ากันต่อ หวังจะจบไอพิธีบ้าๆนี้โดยเร็ว แม้ใจของพวกเขานั้นโศกเศร้าเพียงใด ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขณะเดินออกจากจุดเกิดเหตุ ไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปาก แสดงถึงความโศกเศร้าไว้อาลัย เด็กชาวนภาสองคนในก่อนหน้า ขณะเดิน เผือกยังคงก้มหน้ามองมือทั้งสองข้างของตนไปด้วย ในใจรู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก ด้วยที่ว่าเขาไม่เคยฆ่าคนมาก่อน ก่อนหน้าก็ฆ่าแต่พวกปีศาจอมนุษย์ สุชาติเหลือบมองเห็นเผือก เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของสหายคนนี้นัก เพราะเขาก็มีความรู้สึกไม่ต่างกัน แม้จะเกิดจากอุบัติเหตุก็ตามแต่ เผือก มันไม่ใช่ความผิดของเองหรอก เองไม่ได้ฆ่าพวกเด็กนั่น แต่เป็นเพราะไอ้ต้นไม้ที่นี่ มันฆ่าเด็กนั่น เองแค่ช่วยให้พ้นทุกข์ สุชาติกล่าวอย่างเบาเสียงกับเผือก ทว่าชายนามว่าเผือก เพียงตอบรับมาคำเดียวว่า อืม แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ขณะนั้นเอง พรานลีซอจู่ๆก็ผงพรวดพูดขึ้นมาว่า ข้ารู้สึกแปลกๆ พรานแดงจึงถามหาความหมาย พรานลีซอก็ตอบทันทีว่า ข้าก็ไม่รู้สิ รู้สึกว่าต้นไม้พวกนี้มันคุ้นตานัก ราวกับพวกเรานั้นเดินผ่านมันไปแล้ว ท่านไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรือ พวกเราเป็นพรานยังไงก็ต้องมองออก พรานแดงยิ้มแห้งๆ เนื่องจากว่าไม่ได้สังเกตเลยแม้แต่น้อย เหตุแกกำลังเหม่อลอยคิดถึงชบา คนรักของแก ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วที่จากมา พรานแดงจึงมองไปรอบๆกาย คิดตามอย่างพรานลีซอว่า เมื่อพินิจดีๆ มันก็จริงอย่างที่พรานลีซอกล่าว ต้นไม้รอบๆมันคุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก แม้ต้นไม้จะไม่เหมือนกับภพมนุษย์ แต่ลักษณะพิเศษอันเป็นเอกลักษณ์ อย่างไรก็ต้องดูออก พรานแดงจึงเอาเรื่องที่สงสัยไปบอกกับสุชาติและคนอื่นๆ ทว่าคนอื่นๆก็ไม่ได้เอะใจ เหตุไม่ใช่พรานจึงไม่มีความสามารถในจุดนี้ กระทั่งสุชาติตะโกนออกมาว่า หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ด้วยที่ชายหนุ่มพูดออกมาช้าไป ทำให้ทุกคนเดินทะลุพุ่มไม้เบื้องหน้าออกไป เผยเป็นบริเวณที่พวกเด็กชาวนภาตายอย่างสยองเด็กสาวเห็นก็ชะงักความรู้สึกคงไม่ต้องบรรยายเมื่อเห็นสหายตายอย่างน่าสยดสยองสุชาติรีบวิ่งไปปิดตาของเด็กสาวบอกให้เธอนั้นอย่ามองถึงจะปิดตาไป ภาพพวกนั้นมันก็เข้ามาในความทรงจำของเด็กสาวแล้วน้ำตาพรั่งพรูอาบแก้มเสียงร้องไห้โฮดังสนั่น ปากพูดซ้ำย้ำว่าอะไรที่ทำกับสหายของเธออย่างนี้เธอแกะมือของสุชาติออกพุ่งเข้าไปหาพรานแดงหวังหาคำตอบชายผู้รู้มากสุดในหมู่คณะ พรานแดงได้แต่ยืนนิ่งเงียบไม่ได้ตอบอะไร เหตุว่าในหัวไม่รู้จะใช้คำไหนปลอบโยนเด็กสาวผู้ใจแตกสลายนี้ดีเธอกำหมัดทุบอกพรานแดงทว่าพรานวัยกลางคนก็ยังคงนิ่งอย่างกับลูกปั้นกระทั่งว่าเธอเห็นพรานแดงไม่ยอมพูดจึงหันไปหาคนอื่นๆเพื่อจะหาคำตอบแทนแต่เมื่อหันไปมองหน้าคนอื่นๆในหมู่คณะแล้วเธอรู้สึกถึงความแปลก เพราะพวกคณะเดินทางไม่มีท่าทีตกใจนอกจากใบหน้าสลดเลยเด็กสาวเธอไม่ได้โง่จึงพูดขึ้นมาว่าทำไมทำไมพวกเจ้าไม่มีท่าทีตกใจหรือว่าพวกเจ้ารู้อยู่แล้วต้องรู้แน่ๆโดยเฉพาะเจ้าที่จู่ๆตะโกนบอกให้หยุด เจ้าบอกข้ามามันเกิดอะไรขึ้น ขณะเด็กสาวกำลังตะโกนถามด้วยความโศกเศร้าเธอก็วิ่งไปทุบอกขอคำตอบจากชายหนุ่มด้วยน้ำตาอันพรั่งพรูของหญิงสาวทำให้สุชาติใจอ่อนตัดสินใจบอกว่า ใช่ พวกข้านั้นรู้อยู่แล้ว พวกเขาโดนสัตว์มายาและพืชพันธุ์ของที่นี่เล่นงาน พวกข้าไม่อยากจะบอกเจ้า กลัวว่าเจ้าจะเป็นแบบนี้ เด็กสาวเมื่อได้ยินก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นไปอีกแม้เธอจะเสียใจเพียงใดเธอก็กวาดสายตาไปทั่วเพื่อมองสภาพศพของสหายร่วมเผ่าพันธุ์ของตนจากนั้นเธอก็พูดออกมาว่านี่ไม่ใช่การฆ่าของสัตว์มายา พวกสัตว์มายาฆ่าเพื่อกินแต่นี่มันฆ่าราวกับแค้นอะไรบางอย่างเนื้อหนังถูกถลกเครื่องในออกมากองทิ้งร่างถูกฉีกทึงมันไม่แปลกไปหน่อยหรือพวกเจ้าไม่เอะใจกันเลยหรือไร ขณะที่เด็กสาวกล่าวเธอมองหน้าชายหนุ่มไปด้วยดวงตาของเธอโตก่อนจะพูดออกมาว่าพพวกเจ้าสังเกตเห็นใช่ไหมทำไมทำไม พรานดีซอจึงเป็นคนตอบว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าเหตุผลแท้จริงนั้นเกิดจากอะไร เจ้าเองก็ยังไม่รู้เลยไม่ใช่หรือ อย่างที่ผู้นำเผ่าของเจ้าบอกป่านี่มันอันตรายมันแปรเปลี่ยนไปตามสภาพของจิตของคนบนที่นี่ หากมันจะมีปีศาจหลุดเข้ามาปะปนมันก็ไม่แปลกแล้วล่ะพรานลีซอพยายามพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งท่าทางเรียบเฉยเพื่อไม่ให้เด็กสาวจับพิรุธได้เด็กสาวที่ได้ฟังพรานลีซอกล่าวเธอหันจ้องพรานวัยกลางคนไปด้วยหวังจะจับพิรุธทว่าก็จับไม่ได้ระหว่างที่เด็กสาวกำลังชะงักนิ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้านี้อยู่พรานลีซอก็พูดต่อว่า พวกเจ้าเข้ามาร่วมพิธีนี้ ก็รู้ถึงอันตรายที่จะเข้ามาแล้วไม่ใช่หรือ มันก็ต้องมีคนตาย อีกอย่างสิ่งที่น่ากังวลในขณะนี้ไม่ใช่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่เป็นการเดินทางต่างหาก รู้ไหมว่าเรานั้นวกไปวนมากลับมาทางเดิมแล้ว ป่านี้มันกำลังเล่นตลกกับพวกเราอยู่ ราวกับว่าเราคือเหยื่อในอุ้งมือของมัน เจ้าพอจะรู้สาเหตุหรือไม่ เด็กสาวผู้โศกเศร้าอยู่ เธอเหมือนกับไม่ได้ยินสิ่งที่พราลีซอกล่าวถาม มัวแต่ร้องไห้คร่ำครวญ ทันใดนั้น สุชาติก็ง้างมือตบไปที่ใบหน้าของเด็กสาวเบาๆ แม้จะเบา แต่ทุกคนก็ได้ยินเสียง ท่ามกลางความตกใจของพวกคณะเดินทาง เด็กสาวผู้โดนตบ เอามือมาทาบใบหน้าของตน ดวงตาโตตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น จังหวะนั้น สุชาติก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าเลิกครวญครางได้แล้ว เจ้ามาที่นี่เพื่อฝึกฝนตัว พอสักทีเถอะ กับนิสัยอันเป็นเหมือนกับเด็กทารกแรกเกิด ตั้งสติแล้วก็เดินไปข้างหน้าต่อ หากเสียใจนัก ก็แข็งแกร่ง เข้มแข็งขึ้น แล้วปกป้องคนเผ่าเจ้าให้ได้ คืนเป็นอย่างนี้ เจ้าจะดับสูญที่นี่ ไม่ได้กลับไปหาครอบครัวเจ้าอีก สุชาติกล่าวเสร็จ เขามองมือของตนเองที่ตบเด็กสาว ก่อนจะเดินนำไปอยู่แนวหน้า ไมเคิลผู้ไม่มีบท เดินตรงมายังเด็กสาว จากนั้นค่อยๆพยุงร่างให้ลุกขึ้น ขณะนั้นสุชาติก็พูดขึ้นมาว่า รีบเดินทางกันต่อเถอะ ประเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน ทุกคนทำตามอย่างที่สุชาติว่า เด็กสาวมองไปยังชายผิวดำ ปากจะอ้าพูดบางอย่าง ทว่าไมเคิลก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า ข้ารู้ว่าเจ้านั้นจะพูดอะไร แต่ข้าอยากจะบอกอะไรกับเจ้าสักอย่าง ก่อนเจ้าจะตัดสินชายคนนั้น เขาเป็นห่วงเจ้ามากที่สุด และเป็นห่วงทุกคนด้วย ทว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่ง ผ่านอะไรมาด้วยกันมามาก จึงไม่น่าเป็นห่วงเท่าเจ้า แม้ว่าตัวเจ้าเองจะมาจากเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง เป็นนักรบที่มีพลังเหนือกว่าใคร เขามองว่าเจ้านั้นก็ยังเป็นเด็ก สุชาติน่ะ มักเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นเสมอ แม้ต้องเอาชีวิตเข้าแลกก็ตาม จะเรียกว่าอย่างไรดีล่ะ ผู้แข็งแกร่งมีน้ำตาก็ว่าได้ ต่อสู้ไปร้องไห้ไป เพราะความอ่อนแอ แต่เขาก็สู้มาตลอด มาจวบจนถึงทุกวันนี้ ไมเคิลกล่าวขณะเดิน เด็กสาวได้ฟัง เธอหยุดร้องไห้ชะงัก หันคุยกับชายฝรั่งผิวดำว่า ชายคนนั้นน่ะหรือที่อ่อนแอ ข้ารู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของเขาไม่น้อย ไมเคิลยิ้ม หันไปมองหลังสุชาติผู้เดินนำ แล้วก็พูดขึ้นว่า ใช่ เขาเคยอ่อนแอ แค่เห็นผีเขาก็ร้องแหกปากวิ่งหนีหายลับตาแล้ว ทว่าลองมองดูแผ่นหลังของเขาในตอนนี้สิข้ารู้สึกว่าเขาแข็งแกร่ง แผ่นหลังที่คอยปกป้องทุกคนเมื่อมีเขามันก็อุ่นใจ เหมือนกับว่าไม่ต้องเกรงกลัวอะไร ข้าได้เรียนรู้จากเขามามากโดยเฉพาะความเข้มแข็งและไม่ย่อท้อ แม้จะล้มมากมายสักเพียงใดหากยังลุกขึ้นมาสู้ต่อมันก็ต้องชนะแล้วก็ข้ามผ่านทุกอย่างไปได้แน่สิ้นคำเด็กสาวก็ไม่ได้พูดอะไรเพียงมองแผ่นหลังของสุชาติตามไมเคิล แววตาอันโตแวววาวส่องประกายมันบ่งบอกออกมาได้ว่าเธอนั้นคิดไม่ต่างจากชายผิวดำมากนักทุกคนเดินเท้าขึ้นอีกพักใหญ่ภาพเบื้องหน้าคือต้นไม้ที่ใช้เมล็ดกาฝากควบคุมร่างและมีร่างเงาดำๆสองร่างเช่นเดิมคล้ายกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์ย้อนกลับมายังจุดเดิมก่อนที่พวกคณะเดินทางจะเผาและสังหารเด็กชาวนภาสองคนนั้นทุกคนได้แต่มองด้วยความตกใจไม่มีคำพูดใดออกจากปากสุชาติเพียงยืนจ้องไปที่เบื้องหน้าเท่านั้นคนอื่นๆเกิดอาการรนรานหาสาเหตุว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นเช่นนี้ระหว่างที่ทุกคนปรึกษากันอยู่นั้นสุชาติเดินไปเบื้องหน้าดื้อๆท่ามกลางความตกใจของคนอื่นๆพรานแดงตะโกนลั่นเฮ้ยสุชาติจะทำอะไร สุชาติแม้ได้ยินก็ไม่ได้ตอบอะไรทันใดนั้นเมล็ดพันธุ์กาฝากมันก็เริ่มร่วงหล่นลงมาแทนที่สุชาติจะตกใจใช้มีดหมอฟาดฟันเพื่อปกป้องร่างกายของตนเองเขากลับเดินย่างไปเบื้องหน้าเฉยๆเช่นเดิมกระทั่งเมล็ดพันธุ์ที่ว่าตกโดนร่างกายของชายหนุ่มเปลือกมันแตกออกต้นอ่อนจำนวนมากค่อยๆโผล่ออกมาเกาะตามร่างของสุชาติรากมากมายงอกยาวชอนชัยตามร่างกายของชายหนุ่มพรานแดงพรานลีซอทั้งคู่รีบวิ่งเข้าหาชายหนุ่มหวังจะช่วยเขาแต่ทว่าไม่ทันรากของต้นอ่อนกาฝากจำนวนมากพันทุกส่วนของชายหนุ่มไปเสียแล้วเสียงตะโกนเรียกชายหนุ่มดังสนั่นไปทั่วบริเวณขณะนั้นพรานทั้งสองก็ถึงตัวของสุชาติพอดีเขาง้างมีดหมอจะฟันรากทั้งหมดที่พันกายชายหนุ่มเพียงแค่ง้างมีดจะฟันตัดรากจู่ๆรากนั้นก็ขาดสะบั้นเหี่ยวเฉาไปจนหมดเผยร่างของสุชาติอีกครั้งพรานทั้งสองรวมไปถึงทุกคนที่อยู่เบื้องหลังได้แต่งงตาค้างในสิ่งที่เห็นไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังงงทำอะไรกันไม่ถูกอยู่นั้นสุชาติวิ่งพุ่งไปเบื้องหน้าใส่ร่างของเด็กชาวนภาคู่เดิมที่เคยเจอเขาง้างมีดหมอรอโดยคนที่เห็นคิดว่าสุชาติจะต้องเล่นงานเด็กสองคนนั้นแน่ๆแต่กลับว่าเปล่าเลยสุชาติเขาวิ่งเข้าไปอย่างตรงๆโดยไม่มีท่าทีว่าจะฟาดฟันแล้วเจ้าเด็กสองคนนั้นก็ใช้หอกไม้ในมือพุ่งเสียบร่างของชายหนุ่มซึ่งมันก็ทะลุร่างของสุชาติไป เมื่อชายหนุ่มวิ่งพ้นเด็กสองคนเขาฟันออกไปเบื้องหน้าอย่างสุดแรงเสียงร้องโหยหวนของบางอย่างดังลั่นสนั่นตามมาด้วยรอบๆกายของทุกคนหรือป่าบริเวณนี้ค่อยๆสลายกลายเป็นเหมือนดั่งขี้เถ้าหลุดลอยเผยความจริงนั่นคือป่าที่โดนไฟไหม้ดำเป็นตอตะโกและศพไร้หัวของเด็กชาวนภาสองคนทุกคนมองไปยังสิ่งที่สุชาติเล่นงานปรากฏเป็นต้นไม้บางอย่างรูปร่างไม่สูงใหญ่ลักษณะคล้ายกับโสมตัวเท่าเด็กแต่ก็มีดอกไม้อยู่บนหัวคล้ายกับดอกชบาสีแดงสดติดอยู่เจ้าโสมประหลาดนั้นยังดิ้นพลาดพลาดราวกับมีชีวิตชายหนุ่มจึงกดมีดหมอแทงสู่เข้ากลางลำต้นของมันทำให้มันหยุดชะงักนิ่งและแห้งเหี่ยวไป คนอื่นๆวิ่งตามสุชาติเดินมาดูเด็กสาวพรหมโพรดพูดขึ้นมาว่า เจ้านี่คือสาเหตุของเหตุการณ์ประหลาดแน่ๆข้าไม่มีนามเรียกของมันแต่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างดอกบนหัวปล่อยเกสรสร้างภาพหลอนให้ทุกคนที่พบเจอตกอยู่ในภวังค์ของมันเดินวกไปวนมาในป่าจนดับสูญเกสรของมันกินบริเวณกว้างมากๆยิ่งหากวันไหนมีลมดีๆด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยมันปล่อยเกสรเมื่อพบเหยื่อเท่านั้นดีที่มันไม่เจอเราตอนลานว่างไม่เช่นนั้นล่ะก็คงจะได้สิ้นกันหมดนี้แน่ทุกคนได้ฟังคำอธิบายของเด็กสาวพระลีซอหนึ่งในผู้ฟังถามขึ้นมาว่าแล้วเจ้านี่มันจะโจมตีเราไปเพื่ออะไร หากเจ้าว่ามันปล่อยเกสรได้เป็นวงกว้างหากเหยื่อหนีไปไกลเล่ามันก็ไม่สามารถดูดกินเลือดเนื้อได้ไม่ใช่หรือ เด็กสาวตอบทันทีว่าใช่โอกาสที่มันจะได้กินเหยื่อถือว่าน้อยมากๆแต่เหยื่อมีโอกาสตายสูงมากๆเพราะว่าถึงจะเรียกว่าภาพลวงตาหรือสร้างภาพหลอนแต่หากเหยื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นละก็ภาพนั้นมันก็จะกลายเป็นความจริง อย่างเมื่อก่อนหน้าหากชายคนนี้เชื่อว่าภาพของสองคนนั้นเป็นจริงหอกที่พุ่งมาแทงร่างมันก็จะแทงร่างจริงๆนี่คือความอันตรายของพืชพันธุ์นี้ พรานแดงได้ฟังถึงกับถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ให้ตายเถอะสุชาติทำให้พวกข้านั้นเป็นห่วง ว่าแต่เอ็งรู้ได้อย่างไรขณะสุชาติกำลังจะตอบเด็กสาวพรหมโพรดพูดแทรกขึ้นมาว่าพวกเจ้าค่อยคุยกันรีบออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่าเพราะว่าเกสรของพืชพันธุ์นี้ แม้มันจะอันตรายกับพวกสิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์แต่กลับพวกพืชพันธุ์ด้วยกัน ให้ผลกันตรงกันข้ามเลยทีเดียว มันจะดึงดูดพืชพันธุ์ที่อันตรายเข้ามาอีกสิ้นคำของเด็กสาวว่าทุกคนออกเดินทางกันอีกครั้งทันที พวกเขาเดินออกจากจุดเกิดเหตุไกลขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลาอีกพักใหญ่จนตะวันเริ่มคล้อยจะตกดินระหว่างเดินจู่ๆเด็กสาวก็วิ่งมากระชากตัวของชายหนุ่มนามว่าสุชาติพร้อมกับบอกให้หยุดเดินใช้อาวุธของพวกเจ้าฟันพุ่มไม้รกๆเบื้องหน้าซะเด็กสาวกล่าวทุกคนแม้จะงงๆก็ทำตามโดยพรานแดงพรานลีซอและสุชาติพวกเขาเพียงแค่ฟันยอดพุ่มไม้ออกเมื่อมองลงไปต้องพบกับสิ่งที่น่าตกใจพุ่มไม้เตี้ยๆที่ขึ้นรอบบริเวณนี้มันงอกยาวสูงมาจากข้างล่างอันเป็นพื้นเมฆที่อยู่ต่ำกว่าหลายสิบเมตรพระลีซอพูดขึ้นทันทีว่า ข้าว่าแล้วทำไมรอบๆนี้มันแปลกๆมีแต่พุ่มไม้เต็มพื้นที่โล่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ความมืดของที่นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆเพียงแค่ตะวันตกดินก็เกือบจะมองทางข้างหน้าไม่เห็นแล้วพระลีซอกล่าวจอนจึงพูดขึ้นมาว่านี่ต้องกระโดดลงไปข้างล่างอีกแล้วเหรอ ข้าละนายกับการกระโดดจากที่สูงๆจริงๆ เด็กสาวได้ยินก็สวนทันทีว่าพื้นเมฆข้างล่างนี้ไม่เหมือนกับพื้นเมฆที่พวกเจ้าเหยียบอยู่ พวกเจ้าลองมองรอดผ่านตามกิ่งก้านสาขาของพุ่มไม้เหล่านี้ไปดีๆ จะเห็นหนามแหลมอันเท่าแขนของพวกเจ้ากำลังรอพวกเจ้าอยู่ ทุกคนได้ยินก็มองตามเด็กสาวว่าพบว่ามีบางอย่างแหลมๆอยู่ตรงก้นเหวจริงๆ แม้มันจะไม่ชัดมากเพราะฝุ่นควันจากเมฆที่ไหลลงไปกลบคล้ายกับน้ำตกจากจุดที่พวกคณะเดินทางยืนเด็กสาวจึงอธิบายต่อว่า หนามแหลมพวกนั้นมันเป็นรากของพุ่มไม้เหล่านี้ตกลงไปไม่มีทางรอด เด็กสาวกล่าวทำให้สุชาติพูดขึ้นมาว่า เออแล้วเช่นนั้น เราจะเดินทางกันอย่างไรต่อ หรือจะต้องเกาะพุ่มไม้เหล่านี้ไป เด็กสาวส่ายหัวก่อนจะพูดว่าพุ่มไม้เหล่านี้รับน้ำหนักของพวกเจ้าไม่ได้หรอกอย่าว่าแต่ชายโตเต็มวัยอย่างพวกเจ้าเลย แม้กระทั่งข้ามันก็รับน้ำหนักไม่ได้ขณะเด็กสาวพูดเผือกก็พูดขึ้นมาว่า เช่นนั้นเจ้าพวกเด็กชาวนภาที่เดินทางนำเราไปก่อน ล่วงหน้าลงไปตายกันหมดแล้วสิท่าข้าไม่เห็นพวกมันเลยสักคน เด็กสาวได้ยินก็หันไปมองหน้าเผือกด้วยแววตาที่ดุดันก่อนจะพูดว่า คำพูดของเจ้าช่างใจร้ายยิ่งนักแต่พวกนั้นเขาไม่ดับสูญหรอก เจ้าก็เห็นแล้วว่าพวกเขามีอาคมควบคุมพืชพันธุ์ได้ ตามสายเลือดของเผ่าชาวนภามันจึงไม่ใช่เรื่องยากนักที่เขาจะทำให้พุ่มไม้เหล่านี้เป็นดั่งพื้นนุ่มๆเดินกันอย่างได้สะดวกเวลานี้พวกนั้นคงจะไปไกลแล้วล่ะเด็กสาวกล่าวตัดพ้อเล็กๆเผือกจึงบอกกับเด็กสาวว่าเช่นนั้น เจ้าก็ใช้มนต์คาถาพืชพันธุ์เหมือนกับพวกนั้นบ้างสิ เด็กสาวได้ยินก็เงียบไปครู่หนึ่งท่าทางของเธอออกจะเลิ่กลั่กและเขินอายพรานแดงเห็นถึงท่าทางก็พูดขึ้นมาว่า อย่าบอกนะว่าเจ้าใช้มนต์พืชพันธุ์ไม่ได้ เด็กสาวพยักหน้าก่อนจะอธิบายว่า ข้านั้นก็เคยบอกกับพวกเจ้าแล้วยังไงล่ะว่าข้ามันเป็นพวกแปลกแยกมวลพืชพันธุ์ที่เหมือนกับลมหายใจของเผ่าชาวนภาอันมีกันตั้งแต่เกิดนั้น ข้าใช้มันแทบจะไม่ได้ เด็กสาวกล่าวอย่างเบาเสียงใบหน้าสลดสุชาติจึงพูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นไรหรอก เจ้าอย่าเศร้าไปเลยคนเรามันก็มีความเก่งกาจในแบบของตัวเอง อาคมของเจ้ามันอาจจะมีและพิเศษกว่าคนในเผ่า จงมองข้อดีตรงนั้น อย่าให้ใครมาลดคุณค่าในตัวเจ้า โดยเฉพาะตัวเจ้าเองเมื่อชายหนุ่มพูดจบ เขาก็ขอตัวไปหารือกับพวกของตนเองเพื่อจะหาวิธีเดินทางข้ามจากที่นี่ไปให้ได้ทว่าการปรึกษาหารือเพื่อจะข้ามอุปสรรคนี้มันก็ไม่ได้มีคำตอบที่ดีเท่าไหร่นักเนื่องว่าพวกคณะเดินทางไม่ได้มีพลังอาคมอะไรที่สามารถใช้กับเหตุการณ์เช่นนี้ได้เลยระหว่างที่พวกคณะเดินทางยังคงถกเถียงดวงดาวรามากมายก็ลอยขึ้นค้างเติ่งเต็มท้องฟ้าส่องสว่างสุกสกาวราวกับภาพวาดเด็กสาวนั่งมองดวงดาราคิดถึงคำพูดของชายหนุ่มนามสุชาติในก่อนหน้าทันใดนั้นเสียงของวานท้องฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วบริเวณทุกคนต่างตกใจในเสียงโดยเฉพาะสุชาติเขาตะโกนถามเด็กสาวว่า วานพวกนั้นมันกำลังโดนฉลามท้องฟ้าล่าอยู่หรือเปล่า ขณะตะโกนถามภาพเหตุการณ์ในก่อนหน้ามันก็เล่นเข้ามาในหัวชายหนุ่มเอาละครับป่าลับแลสวรรค์ในพิธีเติบใหญ่ยังคงมีสิ่งแปลกใหม่และอันตรายอยู่ทุกอนู พวกสุชาติจะข้ามไปได้หรือไม่ฉลามท้องฟ้าจะกลับมาอีกครั้งนั้นหรือโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ